หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
ครับสำหรับกลุ่มของพวกเราในวันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่องนโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยที่มาของนโยบายนั้นเริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช 2535 ในรัฐบาลสมัยนายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี หน่วยงานที่ดำเนินการคือกรมประชาสงเคราะห์ ต่อมากระทรวงมหาดไทยได้นำโครงการเบี้ยยังชีพคนชรา โดยสั่งการให้กำนันผู้ใหญ่บ้านสำรวจประชากรผู้สูงอายุในหมู่บ้าน และในพุทธศักราช 2536 ได้มีการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อให้เงินช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจน โดยเริ่มแรกนั้นจ่ายให้เดือนละ 200 บาท นับเป็นจุดเริ่มต้นในการจัดสวัสดิการสังคมแก่ผู้สูงอายุขององค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น และต่อมาในปีพุทธศักราช 2544 ถึง 2545 ได้มีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น ภารกิจเรื่องนี้จึงถูกถ่ายโอนไปยังกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นและกรุงเทพมหานคร ดังนั้น เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะได้รับการถ่ายโอนภารกิจ และได้มีการปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต่อมาจะเป็นปัญหาที่เรานำมาวิเคราะห์นะครับ นโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสามารถช่วยเหลือผู้สูงอายุที่รายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ หรือถูกทอดทิ้ง หรือขาดผู้อุปการะเลี้ยงดู หรือไม่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ ให้สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข สาเหตุที่ต้องช่วยเหลือผู้สูงอายุที่รายได้ไม่เพียงพอ ประเทศไทยในวันนี้กำลังก้าวสู่สภาวะที่เรียกว่าสังคมสูงวัย ซึ่งหมายถึงสังคมที่มีจำนวนผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป เกินกว่า10%ของจำนวนประชากรทั้งประเทศ และจะเพิ่มอย่างต่อเนื่องในอนาคต จะเห็นว่าสถานการณ์ถือว่าน่าเป็นห่วงอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อหันไปมองสัดส่วนประชากร วัยแรงงานของประเทศที่กำลังลดลง การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวทำให้เกิดคำถามว่า อนาคตของผู้สูงอายุจะเป็นอย่างไร เมื่อพูดถึงอนาคตของผู้สูงอายุไทย ต้องบอกว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะต้องประสบปัญหาเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ ซึ่งเกิดจากการที่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ของประเทศไทยนั้น ไม่มีการเตรียมความพร้อมสำหรับวัยเกษียณทำให้อาจจะไม่มีความมั่นคงทางการเงินเพียงพอ ที่จะเลี้ยงตัวเองได้อย่างมีคุณภาพ ซึ่งพบว่าปัญหาใหญ่ของผู้สูงอายุของไทยคือ การไม่มีเงินออม โดยมีผู้สูงอายุเพียงร้อยละ 34.6 เท่านั้นที่มีเงินออม โดยร้อยละ 34 ของผู้ที่มีเงินออมนี้ มีเงินออมไม่ถึง 100,000 บาท ซึ่งถือว่าน้อยมาก สำหรับการที่จะอาศัยเงินออมเป็นแหล่งรายได้ในการดำรงชีวิต โดยได้พบว่ามีผู้สูงอายุเพียงร้อยละ 6 ที่สามารถอาศัยเงินบำเหน็จบำนาญเป็นรายได้หลัก และมีเพียงร้อยละ 2.6 ที่สามารถอาศัยดอกเบี้ยเป็นรายได้หลัก 2 กลุ่มนี้ถือได้ว่าเป็นผู้สูงอายุที่มีการเตรียมพร้อมสำหรับวัยเกษียณ ซึ่งน่าจะมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าผู้สูงอายุกลุ่มอื่นๆ อย่างไรก็ตาม เราก็จะเห็นได้ว่าผู้สูงอายุกลุ่มนี้ มีจำนวนน้อยมาก คือไม่ถึงร้อยละ 10 ของผู้สูงอายุทั้งหมด จากปัญหาการไม่มีเงินออมหรือ เงินออมน้อย ทำให้ผู้สูงอายุส่วนใหญ่กว่าร้อยละ 40 ต้องพึ่งพิงและอาศัยเงินจากลูกเป็นรายได้หลัก แต่ปัญหาคือ รายได้จากลูกนี้เป็นแหล่งรายได้ที่ไม่ยั่งยืนในสังคมสูงวัยของประเทศไทย เนื่องจากปัจจุบันคนวัยแรงงานของประเทศไทย มีสัดส่วนลดน้อยลงเรื่อยๆ จากภาวะการเกิดลดที่ลดต่ำลง ตรงกันข้ามกับผู้สูงอายุที่มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จึงทำให้คนวัยแรงงาน มีภาระหนักขึ้นในการเลี้ยงดูผู้สูงอายุ ที่กล่าวมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าผู้สูงอายุไทยส่วนใหญ่มีแนวโน้มที่จะประสบปัญหาทางด้านความมั่นคงทางการเงิน และส่งผลเสียต่อคุณภาพชีวิตของตัวผู้สูงอายุเอง อีกทั้งยัง ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในภาพรวม อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ครับ ต่อไป เราก็จะขอนำเสนอคลิปวิดีโอที่เป็นหัวข้อข่าวของนโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เชิญรับชมได้เลยครับ
ครับ 5 ปีข้างหน้าสังคมไทยคงจะหนีไม่พ้นการเป็นสังคมผู้สูงอายุแน่นอน หลายคนอาจจะคิดว่ารัฐบาลมีสวัสดิการมีเบี้ยยังชีพเป็นหลักประกันรายได้อยู่แล้ว แต่ว่าความจริงยังไม่เอื้อต่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้สูงอายุนะครับ แล้วอะไรคือหลักประกันทางรายได้ที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุจริงๆ ติดตามกับคุณบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลในวาระประเทศไทย คุณบุษรินทร์ครับ
เพราะโครงสร้างระบบสวัสดิการผู้สูงอายุของไทยได้แบ่งตามพื้นฐานอาชีพ เลยกลายเป็นช่องว่างความเหลื่อมล้ำเรื่องการจัดสรรเงินอุดหนุนค่ะ คนไทย 23 ล้านคนไม่ได้อยู่ภายใต้การจ้างงานในระบบ มีรายได้ไม่แน่นอน ไม่มีกลไกบังคับเรื่องของการออม สวัสดิการเบี้ยยังชีพจึงเป็นหลักประกันรายได้เพียงระบบเดียวเมื่ออายุ 60 ปี เบี้ยยังชีพเป็นหลักประกันรายได้ที่รัฐบาลจัดสรรให้กับผู้สูงอายุยากจนคนละ 200 บาทต่อเดือน ตั้งแต่ปี 2535 ค่ะ ต่อมาในปี 2546 ผู้สูงอายุทุกคนจะได้รับเบี้ยยังชีพแบบถ้วนหน้า 300 บาทต่อเดือน กระทั่งในปี 2549 ได้เพิ่มเป็นเดือนละ 500 บาท โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถจ่ายเพิ่มได้ไม่เกินเดือนละ 1,000 บาทค่ะ จนถึงในปี 2554 รัฐบาลได้จัดให้มีเบี้ยยังชีพรายเดือนแบบขั้นบันได อายุ 60 ปีได้รับเดือนละ 600 บาท 70 ปีได้รับเดือนละ 700 บาท 80 ปีได้รับเดือนละ 800 บาท และ 90 ปีขึ้นไปเดือนละ 1,000 บาท ทั้งหมดเป็นเงินภาษีที่รัฐบาลนั้นจัดสรรให้กับผู้สูงอายุที่ไม่ได้รับสวัสดิการรายได้อื่นจากรัฐค่ะ นักวิชาการด้านประชากรศาสตร์ระบุว่าการปรับอัตราเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไม่สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจค่ะ รัฐบาลควรคำนึงถึงความเพียงพอต่อการยังชีพ และการจัดสรรไม่ให้ต่ำกว่าเส้นความยากจน
เบี้ยยังชีพเนี่ยมัน600ถึง 1,100 มันก็อาจจะไม่พอในการดำรงชีพในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตที่ ภาวะเศรษฐกิจนะฮะหรือราคาสินค้าอะไรต่างๆมันก็คงปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย นะฮะแต่ว่าตรงนี้มันก็ มีประเด็นเหมือนกันว่าเราจะทำยังไงกับมันเพราะว่า ด้านหนึ่งที่ต้องพิจารณาหนักๆเลยก็คือว่าเบี้ยยังชีพเนี่ยใช้ภาษีอากร 100% เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นภาระทางการเงินการคลังอย่างแน่นอน
ผู้สูงอายุที่อยู่ในระบบเบี้ยยังชีพอาจไม่ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนักค่ะ ถ้ามีหลักประกันรายได้เพียงระบบเดียว สะท้อนจากคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุวัย 76 ปีคนหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ซึ่งปัจจุบันยังต้องหาเช้ากินค่ำค่ะ
แม้ร่างกายจะดูอ่อนล้า แต่สองมือสองขายังมีเรี่ยวแรงเพียงพอให้นางธนูสุขดี ผู้สูงอายุวัย 76 ปี เข็นรถออกมาเก็บของเก่าแถวหมู่บ้าน หารายได้จุนเจือครอบครัวระหว่างที่รอเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในแต่ละเดือน
ไม่ค่อยพอหรอกพอมั่งไม่พอมั่งของมันก็เนี่ยดูที่เช้าได้แค่เนี้ย จะได้สักเท่าไหร่เลยไม่ถึงโลเลยเนี่ย
พอมันไม่พอใช้คุณยายก็ต้องไปหาของเก่าช่วยใช่ไหมคะ
หาของไก่ ช่วย ให้เด็กได้เรียนเท่านั้นนะ
ขยะที่เก็บสะสมกำลังถูกนำไปแลกเป็นเงิน ถ้าวันไหนเก็บขยะขายได้ไม่พอค่าใช้จ่าย นางธนูจะติดหนี้ไว้ รอเบี้ยยังชีพออกก็จะมาใช้หนี้
บางทีค่าน้ำค่าไฟไม่มีก็มายืมไปก่อน อย่างยายเขาบ่อย พอจะจ่ายค่าน้ำเนี่ย500ยายก็บอกเอามาก่อน500นะ เดี๋ยวเบี้ยยังชีพออกเดี๋ยวเอามาให้อะไรอย่างเงี้ยพอเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุออกแล้วก็ประจำของทุกวันที่10แกจะเอามาจ่ายให้ แต่บางทีมันก็เยอะบางทีก็พอจ่าย บางทีก็ไม่พอจ่ายก็ต้องเอาขยะมาแลก
นางธนูบอกว่าเบี้ยยังชีพเดือนละ700 บาท หมดไปกับค่าน้ำค่าไฟเดือนละกว่า500 บาท ที่เหลือเก็บไว้ใช้เลี้ยงหลาน และเป็นค่าเช่าที่ดินซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยในปัจจุบัน เธอมั่นใจว่าถ้าไม่เก็บของเก่าขาย รายได้จากเบี้ยยังชีพคงไม่เพียงพอ ผู้สูงอายุที่ผ่านการดิ้นรนมาตลอดชีวิตอย่างนางธนูมองว่า ถ้ามีโอกาสเก็บออมตั้งแต่ยังอยู่ในวัยแรงงาน คงมีหลักประกันที่มั่นคงช่วงบั้นปลาย แต่เพราะรายรับไม่พอเจียดให้เก็บออมได้ ทุกวันนี้เลยต้องก้มหน้าทำงานต่อไป เพื่อให้แต่ละวันผ่านพ้น ศศิธรสุขบด ไทย PBS รายงาน
เรื่องราวของชีวิตยายธนูและจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นเป็น 14 ล้านคนในอีก 5 ปีข้างหน้า คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นในการสร้างระบบบำนาญที่ดีขึ้น รวมทั้งการเก็บออมตั้งแต่ช่วงวัยที่ยังทำงาน เพื่อสร้างหลักประกันทางการเงินให้ตัวเองในอนาคตค่ะ ในวันพรุ่งนี้วาระประเทศไทยจะมีข้อเสนอจากองค์กรภาคประชาสังคม เกี่ยวกับระบบบำนาญแห่งชาติ เพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพค่ะ
ครับ
ป้ายแรกในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะที่ตำบลพุทธไทยสงฆ์ก่อนหน้านี้เรานำเสนอปัญหาความเดือดร้อนของผู้พิการและผู้สูงอายุกว่าพันคนเลยนะคะออกมาเรียกร้องค่ะเพราะว่าเดือดร้อนไม่ได้รับเบี้ยยังชีพมากว่า4 เดือนแล้วนะคะแต่วันนี้เราตามข่าวกัน ล่าสุดได้รับข่าวดีแล้วค่ะ ผู้สูงอายุผู้พิการในตำบลพุทธไทยสงฆ์อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะก่อนหน้านี้ได้ออกมาร้องขอความช่วยเหลือกรณีที่ไม่ได้รับเบี้ยยังชีพมากว่า 4 เดือนนะคะสร้างความเดือดร้อนให้กับเหล่าผู้สูงอายุและผู้พิการเป็นอย่างมากเลยค่ะล่าสุด ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะได้เซ็นอนุมัติเงินทุนสำรองสะสมให้อบต.พุทธไทยสงฆ์เนี่ยนะคะสามารถนำไปจ่ายบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเหล่าคนชราและผู้พิการทั้งหมด 984 คนที่ยังไม่ได้รับเบี้ยยังชีพมากว่า 4 เดือนรวมเป็นเงิน 2,500,000 บาทค่ะสร้างความดีใจให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็มีฐานะยากจนอาศัยเบี้ยยังชีพเนี่ยแหละค่ะในการใช้จ่ายชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นหลักรวมถึงต้องนำเบี้ยยังชีพไปจ่ายค่าฌาปนกิจศพชมรมผู้สูงอายุด้วยกันด้วยอะค่ะ
4 เดือนนี่ละได้4 เดือนค่ะ เดือดร้อนทุกอันทุกอย่างเดือดร้อนทั้งน้ำทั้งไฟทั้งส่งเงินคน สังคมไอ้คนแก่ค่ะตอนแรกอะสิเสียประกันคนแก่เลยค่ะ จ้า คนละ450มื้อนั่นเด้ค่ะ ออกไปบัดนี้เป็นเท่าไหร่พุ่นอ่ะ
900
เออ
ถ้าสองคนกับ1,800
สองคนนะค่ะอาจารย์น่ะ
900
เดี๋ยวเอาไปเสียนี่ละก้อนค่ะ โอ้ยขอบคุณนะคะ
ก็ทำให้ยิ้มได้กันเนี่ยนะคะทางนายกอบต.พุทธไทยสงฆ์ชี้แจงค่ะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากเจ้าหน้าที่คีย์ข้อมูลรายชื่อของผู้สูงอายุและผู้พิการที่มีสิทธิได้รับเบี้ยยังชีพไม่ครบถ้วนค่ะทำให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยโอนเงินอุดหนุนมาจ่ายเบี้ยยังชีพไม่ครบนั่นเองค่ะซึ่งกรณีแบบนี้เนี่ยนะคะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการคีย์ข้อมูลรายชื่อเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนค่ะ
เงินที่เรามาจัดสรรงบประมาณให้พี่น้องในการจ่ายเบี้ยยังชีพครั้งนี้ก็คือเงินยืมเงินทุนสำรองสะสมของอบต.นะคะท่านผู้ว่าได้อนุมัติให้เรายืมเงินใช้เงินสะสมได้นะคะแต่ทางกรมนะคะณวันนี้ทางกรมท้องถิ่นเองก็ได้อนุมัติจัดสรรงบประมาณมาให้เราเหมือนกันนะคะในปี 2559 แต่ยอดเงินยังไม่มานะคะแล้วก็มั่นใจว่าในปี 2559 นี้เราสามารถจ่ายเบี้ยยังชีพให้ผู้สูงอายุครบตามจำนวนที่พี่น้องได้รับถึงเดือนกันยายนแน่นอนค่ะ วันนี้มอบทั้งหมด 984 รายนะคะเป็นเงินทั้งหมด 2,500,000 กว่าบาทค่ะ
โอกาสเดียวกันนี้นะคะทางอบต.พุทธไธสงก็กำชับไม่ให้เจ้าหน้าที่เกิดความผิดพลาดจนเกิดปัญหาความเดือดร้อนซ้ำอีกนะคะล่าสุดก็มีการอนุมัติเงินอุดหนุนเพื่อจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับคนชราปี 2559 ทั้ง 984 คนจนถึงเดือนกันยายนนี้ค่ะ ค่ะก็เป็นข่าวดีนะคะที่ได้รับทราบกันทั่วหน้าเลยนะคะ
ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอ 2 คลิปที่เป็นหัวข้อข่าว ที่เราได้เอามานำเสนอ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการจดทะเบียนเพื่อขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยจะให้สำนักงานเขตดำเนินการดังนี้ 1. จัดทำประกาศและประชาสัมพันธ์เขตพื้นที่รับผิดชอบ 2. กำหนดวันรับจดทะเบียนผู้มีสิทธิได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณถัดไป ภายในเดือนพฤศจิกายนของทุกปี 3. ตรวจสอบรายชื่อคุณสมบัติหลักฐานผู้มีสิทธิได้รับเงิน ในปีงบประมาณถัดไปภายในเดือนธันวาคมของทุกปี 4. ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ในปีงบประมาณถัดไป ภายในวันที่ 7 มกราคมของทุกปี 5. รวบรวมจำนวนผู้มีสิทธิได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณถัดไป ส่งให้สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร ภายในวันที่ 14 มกราคมของทุกปี 6. เริ่มจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนตุลาคมของทุกปีเป็นต้นไป และจะได้รับทุกเดือน ต่อไปจะเป็น คุณสมบัติของผู้มีสิทธิได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ข้อ 1 ต้องมีสัญชาติไทย และมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตองค์กรปกครอง ส่วนท้องถิ่นตามทะเบียนบ้าน 2. มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 3. ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติตามที่กำหนด ซึ่งจะต้องมาด้วยตัวเอง หรือในกรณีที่มีความจำเป็น ไม่สามารถมาจดทะเบียนด้วยตัวเองได้ ผู้สูงอายุสามารถมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษร ให้ผู้ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แทนได้ โดยการกรอกรายละเอียดในแบบคำขอขึ้นทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพ ครับตอนนี้กลุ่มผมก็ขอจบ การนำเสนอคลิปวิดีโอในเรื่องของนโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไว้ณที่นี้ครับ
I really wanna stop, but I just got the taste for it.
ขอขอบพระคุณที่รับชมครับ ผม
I feel like I could fly with the boy on the moon.
So honey, hold my hand. You like making me wait for it. I feel like I could die walking up through the room. Oh yeah.
Late night watching television.
But how we get in this position?